สวัสดีจ้าป้าพจน์โครเชต์โครเชต์แบบป้าๆง่ายๆไม่แพงจ้าวันนี้เรามา รีวิวไหมพรมกันดูนะคะนี่นะคะก็คือมีคนทักมาแล้วก็ ซื้อไหมอะค่ะ แล้ว ก็จะมีข้อสงสัยเยอะเนาะว่าไหมมันเป็นยังไง ป้าก็จะแกะให้ดูเลยนะคะนี่ มันเป็นไหมพรมเส้นเล็กนะคะ แต่ถ้าใครที่หาซื้อแบบเป็นกลุ่มได้ ใช้อยู่แล้วนะคะไหมสี่พายที่ใช้อยู่แล้วหาซื้อได้สะดวกอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนป้านะก็ถักได้เหมือนกันนะคะอันนี้เข็มเบอร์ 3/0 มันจะเต็มพอดีเห็นไหมคะ ถ้าเบอร์ 4/0 ก็เต็มเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> มันก็จะใกล้เคียงกับไหมสี่พายนะคะสองเส้นน่ะมันจะใกล้เคียงกับไหมสี่พายเล็กกว่าใหญ่กว่านิดหน่อย บางทีอ่ะไหมแต่ละกลุ่มอ่ะก็เส้นไม่เท่ากันนะคะพอถักไปจะรู้สึกเองว่ามันบางไปนิดนึง มันหนาไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกแต่ของป้าจะมาจาก2โรงงานนะป้าจะซื้อ2ร้านเพราะว่า แต่ละร้านอ่ะมีสีไม่เหมือนกันค่ะสีบางทีร้านนี้ไม่มีสีนี้ ก็ซื้ออีกร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมาจาก2โรงงาน ทีนี้ที่ว่าเป็นไหม กี่พายเนี่ยก็คือเขาดูในเนี้ยค่ะเขาดูในเส้นของไหมเนี่ยนะ ถ้ามันมี3เส้นอย่างเงี้ยก็คือไหม3พายค่ะไหม3พายไม่จำเป็นต้องขนาดเดียวกันนะไหม4พายก็เหมือนกัน4พายมันก็จะมีเส้นอย่างเงี้ย4เส้นแต่ว่าอันเนี้ยพายมันนะแต่ละเส้นก็เส้นนิดเดียวเองพอมันรวมกันออกมาเนี่ยก็ได้เส้นนิดเดียวเองค่ะ ถ้าเราถักงานที่แบบว่า งานเล็กๆแน่นๆก็ใช้เข็มเบอร์ 4/0 นี่แหละแต่ถ้าป้าถักกระเป๋าป้าก็จะใช้เข็มหัวเล็กๆแต่ถ้าป้าถัก หมวกป้าก็จะใช้เข็มหัวใหญ่ๆค่ะก็จะมีอีกเบอร์หนึ่งของป้าใช้อยู่แค่2เล่มนี่แหละก็จะเป็น เบอร์ 3กับเบอร์4อันนี้ 3/0 นี้ 4/0 แล้วก็ 5/0 กับ 7/0 ป้าก็จะใช้อยู่แค่นี้คราวนี้เวลาคนซื้อไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะอยากถัก2เส้นใช่ไหมคะถ้าถักใช้เอง2เส้นมันก็โอเคนะคะมันก็เหมือนกับ ถักไหมกลุ่มทั่วไปนั่นแหละค่ะแต่มันจะช้าหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วของป้าคือป้าเน้นถักขายเพราะฉะนั้นถักขายถ้าถัก2เส้นมันจะช้ามากค่ะคลิปนี้ป้าก็จะพาถัก2เส้นดูนะคะซึ่งการที่เราถัก2เส้นเนี่ย ไหมมันจะบางเราก็ควรจะใช้ลายที่มันมีความหนาหน่อยนึงนะคะมันจะได้แลดูหมวกฟูๆนุ่มๆค่ะ ก็ขึ้นโซ่ไปก่อนนะคะ5 1 2 3 4 5แทงที่โซ่แรกค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงลอดขึ้นมาเลยค่ะ โซ่1แล้วก็ X ลงไปในวงค่ะ 10 แทงที่ X แรกค่ะ ดึงลอดขึ้นมาเลย ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ เราขึ้นต้นที่ 10x นะคะ หมายความว่าเวลาเราเพิ่มเนี่ย มันจะเท่ากับคูณ2เข้าไป 10 พอเพิ่มมันก็จะเป็น 20 เพิ่มก็คือเราจะเป็นลงเป็น V นะคะ ลง F ค่ะ หรือพอ1คอนั่นแหละ ลาย F นี่ พันหัวเข็มเสร็จเราก็ลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ หลักละ2ครั้งเรามี 10x ใช่ไหม เราลงไป2 2 2เนี่ย 10คูณ2ก็จะเป็น 20 ค่ะ ก็คือการขยายรอบหัวนะ ทีนี้วิธีคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้หมวกที่กว้างเท่านี้ เราต้องถักเท่าไหร่ ป้าก็บอกวิธีไปแล้วนะคะ ถ้าไปหาในคลิปก็จะยาก เดี๋ยวป้าอธิบายอีกทีนึงก็คือ เวลาเราจะคิดว่าเรา จะถักหมวกกี่หลัก แล้วให้มันได้ขนาดที่ตรงกับที่เราต้องการนะคะ เราก็ถักขึ้นมาเลย ใช้ไหมที่เรามีอยู่ที่เราจะถัก แล้วก็เข็มของเรา แล้วเราก็ถักขึ้นมา ถักขึ้นมาเสร็จแล้วเราลองมาวัดดูว่า 1 นิ้วของเราน่ะ มันกินขนาดไปกี่หลักอย่างนี้นะคะ เนี่ย อย่างของป้า 1 นิ้วใช่ไหม 1 2 3 4 5 5 หลักประมาณ 5 หลักนะคะ ของป้าเนี่ย เราลองวัดดูอย่างนี้ 1 นิ้วประมาณ 5 หลัก ถ้าเราต้องการหมวกที่กว้างรอบหัว 20 นิ้ว ก็คือคูณ 5 เข้าไปใช่ไหม 5 2 10 ก็คือต้องถักให้ได้100 หลัก เราก็สามารถเริ่มคิดจากรอบแรกได้เลยค่ะ เริ่มเราจะเขียนแพทเทิร์นเองได้ด้วยนะ พอเราคิดแบบนี้ได้ใช่ไหม สมมุติว่าเอาอย่างนี้เลยลงตัวเลยใช่ไหมคะ เอาจากแพทเทิร์นป้าก็ได้ แต่เวลาเราไปทำเองเราต้องเอาจากลายมือของเรานะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นของป้า ป้าถักมันจะพอดี แต่ถ้าเป็นของเราหลักของเราอาจจะเล็กกว่าของป้าอาจจะต้องใช้6หลักอย่างเงี้ย ของป้าใช้แค่5หลัก ป้าใช้เข็มเบอร์ 7/0 นะคะ เวลาถักหมวกป้าชอบหัวใหญ่ๆ สมมุติว่าถ้าถักตามแพทเทิร์นนี้จบออกมาเสร็จได้ 80 หลัก 80 หลักของป้าก็หาร 5 ไปเลยค่ะ หาร 5 มันก็จะได้กี่นิ้วล่ะ ไปกดเครื่องคิดเลขก่อน <laughs> ว่าสิไปกดเครื่องคิดเลขสมองบ่ค่อยมี 50 เป็น 50 ใช่ไหม 50 หลักนี้มันคือ 10 นิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็อีก 30 หลัก เราก็แถวที่2จะเป็น V ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ 2F บนหลักเดียวกันนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย เวลาถักป้าจะถักให้ดูน้อยลงนะ แต่ป้าจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ จะเริ่มให้คิดขนาดของตัวเองได้เองเลย คือเวลาคนไปถักตามคลิปป้าแล้วจะมีปัญหาว่าป้าคะมันเล็กไปมันใหญ่ไป คือมันเป็นลายมือของเราเหมือนเราเขียนกอไก่ขอไข่ถึงฮอนกฮูกอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราเขียนตัวหนังสือ เราเขียนตัวเดียวกันก็จริง แต่ว่าบางคนเขียนผอม บางคนเขียนอ้วน บางคนเขียนสูง บางคนเขียนเตี้ยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราถักออกมามันจะต่างกัน เหมือนกันเลยค่ะ เวลาถักโครเชต์ก็เหมือนกัน ถัก X เหมือนกัน ถัก F เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอถักออกมาแล้วอะได้ขนาดไม่เท่ากัน เราก็ต้องไปคิด ตามขนาดของเราเองนะคะ แบบที่ป้าทำให้ดูเลย คิดตามนี้เลยค่ะ แล้วเราจะได้ ขนาดของเรา ตามที่เราต้องการนะคะ แพทเทิร์นมันก็จะง่ายๆเลยนะคะ 20 80 อย่างเงี้ย มันจะคิดง่ายมันลงตัวค่ะ เสร็จแล้วเราก็แทงที่หลักที่2นี้นะคะ ดึงลอดขึ้นมา ขึ้นโซ่ไป3ค่ะ 1 2 3 พอเราแทงขยับไปหลักหนึ่งเนี่ยนะคะ พอดึงกลับมาปุ๊บ โซ่ที่เราขึ้นเนี่ยมันจะตรงกันเป๊ะเลยค่ะ ตรงกับ ตรงที่เรารอหอหลักมันจะตรงกันเป๊ะเลย เสร็จแล้วเวลาเราเพิ่มเราก็พันหัวเข็มเสร็จเราก็อ้อมที่โซ่เรานี่แหละค่ะ เป็นหลักแรกนะคะ แทงเกี่ยวหน้าค่ะ ด้านบน แล้วก็โซ่นี้ก็คือ 1F ใช่ไหมคะ เราก็ลง F ด้านบนของหลัก แล้วก็อ้อมหลัก อ้อมหลักก็คือเกี่ยวหน้าอย่างนี้นะคะ เวลาเราเพิ่มมันจะเป็น2หลักนะคะ หลักหนึ่งลงบนหลักแล้วอีกหลักหนึ่งเกี่ยวหน้าค่ะ หลักหนึ่งลงบนหลักแบบนี้นะคะ มันคนละที่กันนะ ดู นี่นะคะ อันนึงเราลงข้างบนเลย อีกอันนึงเราเกี่ยวอย่างนี้นะคะ แทงข้างนี้แล้วให้มันทะลุอีกข้างหนึ่งบนหลักเดียวกันนะคะ เนี่ยหลักนี้ล่ะ หลักเดิมเราลงเกี่ยวหน้าไปแล้ว1ครั้ง แล้วเราก็ลง แบบอ้อมหลักอีก1ครั้งนะคะ แบบเกี่ยวหน้า ลงบนหลัก1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้า1ครั้ง บนหลัก1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวหน้า1ครั้ง ตอนแรกเรามี10ใช่ไหม แถวที่2ได้20แถวนี้จะได้40ค่ะ ก็คือคูณ2เข้าไปเลยค่ะ เราก็จะทราบขนาดนะคะ มันเพิ่มขึ้นมา40เราสามารถหารลายมือเราได้เลย สมมุติลายมือเรา 5หลักเท่ากับ1นิ้ว ถ้าตามลายมือป้านะ 5หลักเท่ากับ1นิ้ว 40หลักก็เท่ากับ8นิ้ว ครบรอบนี้ถักจนครบรอบนี้ป้าจะได้ขนาดรอบวงเนี่ย8นิ้วค่ะ สมัยป้าเป็นเด็กๆป้าก็หัดถัก ตามหนังสือนะคะ หนังสือขวัญเรือ หนังสืองานฝีมือ ถักออกมาก็ได้ขนาดไม่เท่ากับเขาเหมือนกันค่ะ ก็จะเหมือนกันเลย ต่างกันแค่ป้าเรียนจากหนังสือเรียนจากการอ่านแค่นั้นเอง แต่ว่ามันไม่เท่ากัน ก็ได้ขนาดวัดนิ้ววัดอะไรที่เขาวัดไว้ให้ในหนังสือก็ไม่เท่ากันค่ะ ก็มันเป็นปัญหาธรรมดาอยู่แล้วนะคะ เป็นปัญหาระดับชาติ <laughs> เป็นปัญหาทั่วไปเลย เราต้องคิดจากขนาด น้ำหนักมือของเราเองค่ะ แล้วเราถึงจะคิดออกว่า ถ้าเราถักตามแพทเทิร์นนี้ขนาดสำเร็จเขากี่หลัก หารด้วยน้ำหนักมือของเราแล้วออกมามันจะเท่าเขาไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า ไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักมือเรื่องเดียวเรื่องไหมพรมเข็ม การถักนี่แหละ มีไหมพรม1เข็ม2แล้วก็การถักน้ำหนักมือของตัวเอง มันก็จะมี3อย่างนี้ ไหมเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นผอมเส้นบางอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้งานที่ออกมาแตกต่างกันไปค่ะ อันนี้พอเราใช้ไหมแค่2เส้นเห็นไหมคะ งานของเราก็จะออกมาบางๆหน่อยนึงนะคะ เพราะฉะนั้นป้าก็จะให้ลายเนี่ยมีความหนานิดนึงนะ เวลาเราทำอยากได้งานหนาๆให้ใช้ลายเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังค่ะ แต่ถ้า ป้าใช้ไหม3เส้นแล้วเนี่ย ป้าจะลงเรียบๆแบบนี้ก็ได้เนี่ยนะคะ อันนี้คือไหม3เส้น เทียบกันดู อันนี้คือ3เส้น เข็มเบอร์เดียวกันนะคะ เข็มเบอร์ 7/0 เหมือนกันเลย แต่ว่าหลักอันนี้หลักจะเล็กกว่านะคะ เนี่ย หลักของอันนี้จะเล็กกว่าอันนี้นิดนึง อันนี้จะมีความแน่นกว่านิดนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นลายบางนะ อันนี้เป็นลายหนา มันก็จะกลายเป็น ใกล้เคียงกันค่ะ อันนี้คือถ้าเวลาเราถักลายบางอ่ะ เราต้องใช้ ถ้าเอาอันนี้ ถ้าเอาไหม2เส้นเนี่ย มาถักลายนี้มันจะบางมากเลยค่ะ เนี่ย พอเอาไหม2เส้นมาถักลายนี้ มันก็กลายเป็นหนาขึ้นนิดนึงค่ะ มาเพิ่มกันต่อนะคะ เพิ่มไปแล้วก็คิดขนาดไปนะ อันนี้จะเป็น วิธีคิดขนาดนั่นแหละ ป้าก็จะสอนไปเลย แต่ว่า ป้าก็จะถักให้ดูน้อยลงนะคะ ก็จะเป็น x นี้10แล้วใช่ไหม พอรอบที่2คือ20หลักนะคะ รอบที่3คือ40หลักแล้ว รอบที่4เราจะเพิ่มอีก1หลักเข้าไปนะคะ 1 2 3 4เนี่ยทั้งหมด20หลัก ก็คือคราวนี้ไม่คูณนะ แต่จะเป็นบวก เพราะว่าเราเพิ่มแค่20หลัก เราไม่ได้เพิ่ม40หลักนะคะ เราเพิ่ม20หลักโดย อันนี้คือ 1f แล้วนะ โซ่3คือ 1f แล้วเราก็เกี่ยวหน้า 1F แล้วเราก็เกี่ยวหน้าอีก เราเพิ่มหลักที่เป็นเกี่ยวหน้าค่ะ เพิ่มเป็นเกี่ยวหน้า2ครั้งนะคะ ลงบนหลักแล้วเพิ่มเป็นเกี่ยวหน้า2ครั้ง 1 2 หลักที่เพิ่มขึ้นมาก็คือหลักเกี่ยวหน้า มันก็จะกลายเป็น F1 แล้วก็เกี่ยวหน้า2 F1 ลงบนหลักแล้วก็เกี่ยวหน้า2 ทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ก็เท่ากับว่าหลักที่เราเพิ่มมาคือหลักนี้ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 เนี่ยรอบทั้งหมด 20 หลัก ตอนแรกเรามี 40 ใช่ไหมคะ จบรอบนี้เราจะได้มา 60 หลัก พอได้มา 60 หลักแล้วถ้าเป็นลายมือป้า ป้าจะได้รอบวงกี่นิ้วก็หารด้วย 5 ใช่ไหมคะ หารด้วย 5 12 5 เป็น 60 12 5 เป็น 60 หารลงตัวพอดีเลย ก็แสดงว่าป้าถักเสร็จรอบนี้ป้าจะได้รอบหมวกเนี่ย 12 นิ้ว เห็นไหมคะ วิธีคิดแบบนี้นะคะ ก็อาจจะขาดจะเกินนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของหลักที่มันต่อๆกัน คืออย่างใบเมื่อกี้นี้ใช่ไหมที่ป้าคิด ไว้ 16 นิ้วใช่ไหมคะ พอถักออกมาเสร็จจริงๆมันได้ 16 นิ้วครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเกินไปนิดนึง ขาดนิดนึง เกินนิดนึง แต่มันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไหมพรมมันก็จะมีความยืดนิดนึงค่ะ ป้าก็ถักมาครบรอบ 1 2 3 4 แถวที่ 4 แล้วนะคะ ป้าเขียนแพทเทิร์นให้แล้ว พอแถวที่ 4 เสร็จแล้วเราก็จบ แทงจบ แทงจบที่ โซ่ที่ 4 บนหัวของหลักนี้เหมือนเดิมนะคะ พอแทงจบเสร็จก็ขึ้น โซ่ 3 คราวนี้ ถักเหมือนเดิมไป 1 แถวค่ะ ก็คือนี่นะคะ เกี่ยวหน้า ตอนแรกมันเป็นขยายใช่ไหมคะ เกี่ยวหน้า 2 หลักอยู่บนหลักเดียวกันเนี่ย เราเกี่ยวเอาเฉพาะหลักเดียวนะคะ เกี่ยวหน้าเอาเฉพาะหลักเดียว เสร็จแล้วก็เกี่ยวอีกหลักนึงแยกกันค่ะ เมื่อกี้แถวเมื่อกี้มันจะอยู่รวมกันใช่ไหมคะ พอแถวนี้มันจะแยกออกเป็นหลักใครหลักมัน มันก็หมวกมันก็จะขยายออกอีกนิดนึงนะคะ